สิบเก้าปีเก้าเดือนเขาทำได้รายได้เยอะอะไรเพราะแผนการตลาดแบบนี้แต่อันนี้ดีกว่าจะเป็นยังไงบ้างตอนท้ายเนาะโอเคถ้าเงินมากพอแล้วพี่อ้อมทุกคนจะมีความสุขไหมครับถ้าเจาะให้อาหารที่หลอดอาหาร นะอุจจาระหน้าท้องเพราะมะเร็งลำไส้กินไปแล้วนะแล้วก็มีท่อปัสสาวะตลอดเวลาไปไหนไม่ต้องเข้าห้องน้ำครับไปไหลตลอดเวลาดีไหม
ไม่ดี
แล้วก็เหม็นตลอดเวลาคือขาสุดท้ายตัดขาคือเบาหวานกินไงมดลูกโดนควันมดลูกเน่าอ่ะโอเคไหมฮะสามีเลยไม่กล้าบอกนะเพราะเน่าตัดทิ้งปุ๊บนกเขาไม่ขันให้เป็นผู้ชายโอเคไหมครับนกเขามาทำดีไหมดีไม่ดี โอ้ นกเขาไม่ขันบอกดี นกเขาไม่ขันและที่สำคัญครับ
ดีแม่วันดี แม่วันดี
สายระยงระยางที่มันอยู่ขึ้นเต็มเต็มแล้วฝ้าฝ่าเต็มหนานะพี่ผมงอกระยงระยางอยู่สายยังเสียถามว่าถ้ามีเงินทั้งร้อยล้านอ่ะพี่เป็นอาการแบบนี้พี่ว่าพี่พี่มีความสุขไหม
ไม่
ไม่มี
เข้าไปเยี่ยมก็เหม็นหลังนะเพราะอะไรแผลกดทับพยาบาลไม่ไม่พลิกตัวเน่าอ่ะโอเคไหมฮะ เพราะฉะนั้นคนทุกคนถ้าเลือกได้โควิดไม่ต้องติดมะเร็งไม่ต้องเป็นครับต้องมีต้องการมีอะไรครับน้องน้องน้ำ ต้องการมี
สุขภาพที่ดี
สุขภาพที่แข็งแรงผมเคยเจอเศรษฐีเยอะมากเงินเป็นร้อยล้านแต่ต้องนั่งรถเข็นมาเยี่ยมมาเยี่ยมแขกโอเคไหมฮะหรือว่าพี่เฟิร์สเอาไหมครับแบบนั้น
ไม่ค่ะ
ไม่เอาแน่นอนเพราะฉะนั้นต้องนะครับสุขจะเกิดขึ้นได้ไม่ใช่มีเงินอย่างเดียวนะแต่ต้องมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็ง
แรง
จริงป่ะ
จริง
แล้วคนในห้องนี้มั่นใจไหมครับว่าพรุ่งนี้กับชาติหน้าอะไรมาก่อนครับ
ตอบไม่ได้ค่ะ
ตอบไม่ได้ใช่ไม่ใช่น้องน้ำครับขณะพูดถูกตรงนี้มีคนบุคลิกหน้าตาดีๆบางคนเสียชีวิตมีไหม
มี
มี
บางคนกำลังไลฟ์สดทอดไข่เจียวอยู่เคยเห็นไหมครับเน็ตไอดอลสามปีที่แล้วครับงกมาก
ล่าสุดลำ
หน้าเขาเลยทุ่มลงไปในหม้อกระทะร้อนๆแล้วเด้งกลับคืนอย่างนี้นะ
ขอนแก่น
โอ้น่ากลัว
สวยมากๆแต่ตายโดยไม่รู้ตัวใช่ไหมใช่
ล่าสุดขอนแก่น
ใช่ไหม
ลำ
หลับใช่ไหม
ลำลำลำ
เหรอ
เขาที่ขอนแก่น
หลับแล้วไปไปตอน